สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างยุ่งยากเลยนะ กว่าจะใช้เวลาเรียบเรียงนะครับ ก็จะพยายามสื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะพยายามตอบในสิ่งที่รู้แล้วก็ทำให้คุณเข้าใจให้ได้นะ โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอรับรางวัลก่อน อันนี้ไอ้ที่เห็นเป็นกล่องตามจุดต่างๆตรงนี้เนี่ยคือของรางวัลของอีเวนต์นี้นะ มันจะได้ทุกๆการใช้สกุลเงินท้องถิ่นตามจำนวนที่กำหนดก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ ที่ผมคลิกเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ตั๋วก็จะได้เด้งขึ้นมาหนึ่งรอบนะครับผมก็กดไป มันรวมตั้งแต่เขตหนึ่งถึงเขตสี่เลยนะที่ปลดมา ในส่วนของรอบนี้ผมก็ได้มา หกแสนแปดหมื่น นะครับ เป็นเครดิตล้วนๆเลยนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ฟาร์มเงินได้เยอะมากๆต่อวัน โดยที่เราไม่ต้องเสีย เอ พี เยอะขนาดที่ว่าต้องแบ่ง เอ พี ไปฟาร์มตังแล้วก็มาฟาร์มไอเทมนะครับ โอเค เข้าเรื่อง วิธีการเล่นของอีเวนต์รอบนี้ก็คือเราจะต้องใช้ตัวสกุลเงินท้องถิ่นนะครับ สกุลเงินท้องถิ่นในการปลดพื้นที่ในแต่ละพื้นที่นะ พื้นที่ที่ปลดได้ก็จะมีเป็นกรอบขาวๆแบบนี้เหมือนเป็นวงเล็บสองอันในช่องนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือปลดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันพ้นขอบเส้นปะสีแดงไปก็คือเรายังไม่สามารถปลดได้ เราต้องปลดอันก่อนหน้าก่อนนะครับ ส่วนอันที่ปลดแล้วก็จะเป็นขอบสีขาวแบบนี้เลยนะ มีทั้งแบบที่เป็นเกราะใหญ่ มีอาคารในเกราะ แล้วก็มีแบบเกราะย่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเกราะไอ้ที่เป็นเอ่อหกเหลี่ยมสามอันต่อกันตรงนี้เนี่ยก็เป็นเกราะของบอสแต่ละเขตนะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งโอเค โดยเราจะต้องใช้ตัวสกุลเงินท้องถิ่นเนี่ยปลดพื้นที่ด้วยการยึดครองนะเราก็จะใช้ตัวสกุลเงินท้องถิ่นเนี่ยยึดนะครับ พอยึดเสร็จเราก็จะได้คุมพื้นที่โซนนี้ไป พื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงที่เรายังไม่ได้ยึดก็สามารถยึดครองได้ต่อประมาณนั้นนะครับ ส่วนไอ้ตามเกราะต่างๆเนี่ยก็จะมีศัตรูยืนรอรับเราอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมทีมให้พร้อมสู้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเข้ายึดครองเกราะที่มีศัตรูนะครับ ก็เกาะเล็กก็มีศัตรูเหมือนกัน เกราะใหญ่ก็มีศัตรูเช่นกันนะครับ ก็จะมีการกดเข้าต่อสู้นะ ซึ่งในแต่ละด่านก็จะใช้ในส่วนของสกุลเงินท้องถิ่นนะครับ เกาะเล็กจะใช้หนึ่งร้อย เกาะใหญ่ที่มีอาคารพวกนี้เนี่ยก็จะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ในแต่ละเกาะก็จะมีบัฟของตัวโรงเรียน ว่าถ้าหากเราจัดทีมตามโรงเรียนที่กำหนดไว้เราก็จะได้บัฟ Attack เพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวของข้อมูลศัตรูที่ระบุหมายเลขเอาไว้ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นหมายเลขทีมของฝั่งศัตรูนะครับ ทีมในที่นี้หมายถึงทีมของบอส ประมาณว่าเป็นลูกน้องของบอส หมายเลขอะไรอะไรก็ว่ากันไป ในแต่ละเขตก็จะมีประมาณ ไม่ใช่ประมาณสิ ก็จะมีอยู่สามบอสด้วยกันนะครับ มีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขสาม และการที่เราจะไปตีบอสหมายเลขนั้นๆได้ เราก็ต้องเคลียร์ลูกน้องของหมายเลขนั้นก่อน อย่างกรณีนี้ก็คือเราเคลียร์หมายเลขสอง ถ้าหากเราเคลียร์หมายเลขสองครบ ตัวบอสก็จะสามารถเข้าไปโจมตีได้นั่นเอง อ่า ตัวด่านบอสมันก็จะอยู่ที่ปลายของแต่ละเส้นทางเลยนะครับ ตรงกลางด้านซ้ายด้านขวานะ กลับมาตรงนี้ ในเขตแต่ละเขตเนี่ยมันจะมีรางวัลทั้ง รางวัลดำเนินการแล้วก็รางวัลจัดการฐานนะครับ ไอ้รางวัลดำเนินการเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นกันตอนต้นคลิปนั่นเอง ที่เป็นกล่องนั่นแหละ นะมันก็จะมีเงินบอกอยู่ว่าเราได้จากเกาะนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ นะส่วนรางวัลจัดการฐานตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปโยงกับระบบการจัดการฐานนั่นเอง นะที่เรากำลังจะพูดนี้เลย ระบบจัดการฐานตรงนี้เนี่ยเราก็ จำเป็นที่จะต้อง ฝากตัวละครของเราเนี่ยตัวนักเรียนของเราเนี่ย ลงไปในเกาะ ซึ่งเราไม่สามารถใช้ซ้ำได้นะอ่านี่เลื่อนไป นี่ ตัวที่ใช้ไปแล้วมันก็จะมีขึ้นแจ้งเตือนว่ากำลังจัดการฐานอยู่นะครับก็คือ เราฝากไว้ที่เกาะใดเกาะหนึ่งเนี่ยแหละ มันก็จะใช้ซ้ำไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องบริหารให้ดีๆ หนึ่งวันสามารถเปลี่ยนได้ถึงยี่สิบครั้ง นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ บริหารตัวละครให้ดีเราสามารถเอาตัวละครของเพื่อนมาใช้ได้นะครับนี่ของผมก็ยืมเพื่อนไปคนหนึ่งด้วยกำลังจัดการฐานเหมือนกัน นะ การยืมเพื่อนในโหมดนี้คือไม่เสียอะไรเลยนะครับเหมือนฝากเพื่อนมายืนในเกาะด้วยอีกคนหนึ่งประมาณนั้นนะ ในส่วนของบัฟ ก็จะเป็นการบัฟเพื่อเพิ่มของรางวัลนะครับ ถ้าครบหกคนก็บวกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราจะฟาร์มของได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก นะ จากเดิมที่ สกุลเงินท้องถิ่นของ ด่านนี้ของฐานนี้ก็สามสิบหก ก็จะได้มาเป็นประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม เลยนะครับถือว่าเยอะมาก รวมกันก็เกือบเกือบแปดสิบ ต่อรอบนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนจัดการฐานเนี่ยแหละ ก็จะเป็นส่วนที่เราต้องใช้ เอ พี ในการ กดใช้ นะครับในการกดรับรางวัล เหมือนเป็นการทำงานบริหารในเกาะนั่นแหละ อ่า เราก็ต้องใช้ Action Point ซึ่งเราก็สามารถกดเลือกจำนวนครั้งได้นะอ่า แล้วแต่ละเกาะก็มีของที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเกาะตะกี้นี้ก็เป็นสกุลเงินท้องถิ่น เกาะนี้ก็จะเป็นของกิจกรรมเอาไว้แลกนะครับ มีของวัตถุหลงยุคด้วยก็แตกต่างกันไป แล้วก็ในส่วนของการใช้ Action Point เนี่ยแต่ละวันเราสามารถใช้ได้เกินหกร้อยนะไอ้ด้านบนหลอดตรงนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมเซอร์ไพรส์ซึ่ง ถ้าดูตามคำแนะนำมันจะมีบอกไว้ว่าถ้าหากเราใช้ครบมันจะมีเรือ ให้อ่าให้เราไปสำรวจนะครับมันจะขึ้นตามจุดที่เรา ยึดครองนะ เราสามารถไปยึดได้ จริงๆไม่จำเป็นว่าต้องจุดที่เรายึดครองไว้แล้วนะมันอาจจะอยู่ไกลกว่าจุดที่เรายึดครองเอาไว้ด้วยซ้ำนะครับ แต่แนะนำว่าให้ไปเล่นเพราะว่ามันได้เศษเอเลฟ เศษเกลือนั่นเอง นะของฟรีมันไม่ได้มีบ่อยนะครับ ไปเล่นกันด้วยอันนี้ได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ ต่อมา หลังจากที่เรามีระบบจัดการนู่นนี่นั่นแล้ว เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการอัปเกรดพื้นที่นะครับอัปเกรดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ตัวของรางวัลดำเนินการเนี่ย มีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับพร้อมกับได้ของรางวัลอย่างเศษชิซุโกะ นะครับ อย่างไอเกาะนี้เนี่ยก็อัพขึ้นขั้นสองแล้วเลเวลสอง ได้เศษชิซุโกะมาหนึ่งเศษแล้วก็ของรางวัลดำเนินการบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพขึ้นเวลสามก็จะเป็นเลเวล max แล้ว ก็ได้อีกสองเศษนะครับแล้วก็ รางวัลดำเนินการบวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้เยอะมากนะครับแต่ก็ใช้ตัวของสกุลเงินท้องถิ่นเยอะเช่นกัน เอาละระบบคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ การฟาร์มก็ใช้ Action Point ในการกดจัดการ ของแต่ละเกาะไปเราอยากฟาร์มเกาะไหนแล้วก็กด จัดการฐานเกาะนั้น นะครับ แต่ก่อนฟาร์มก็อย่าลืมใส่ตัวละครให้ครบตามที่โบนัสระบุเอาไว้นะ จะได้ของโบนัสเพิ่มเติม โอเค ทีนี้มาพูดถึงวิธีการเดินกันบ้างนะครับก็ คิดไว้ในหัวเลยว่าเราจะต้องบริหาร การใช้ Action Point ตอนช่วงต้นกับตัวสกุลเงินท้องถิ่นให้ดี เพราะว่าอย่าลืมว่า เขตแรกๆเนี่ยของจะได้น้อยกว่าเขตหลังๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราควรจะเล่นเขตแรกให้มันพอดีกับจุดที่เราจะต้องไปต่อในเขตต่อๆไป อย่างเช่นในเขตหนึ่งเนี่ย จุดแรกที่เราฟาร์มได้ก็คือจุดนี้ จุดแรกเลยนะครับ จะได้ตัวของสกุลเงินท้องถิ่น สิบ ใบ อ่า ถ้าเกิดได้โบนัสอีกก็เป็น สิบ บวก สิบสอง เป็น ยี่สิบสอง เนาะ ก็ฟาร์มไอ้ยี่สิบสอง ใบเนี่ย ฟาร์มให้พอดีกับการเปิดหลังบอสนะครับ หลังจบบอสไป ก็คือจะไปขึ้นเขตสองนะ เขตสอง แล้วก็คำนวณมาฟาร์มจุดนี้ อ่า แล้วก็เลือกสักจุดหนึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาฟาร์ม เราก็สามารถเช็คดูได้นะว่าจุดไหนที่เราต้องไปหยุด อย่างเช่นจุดนี้ จุดนี้มันมีของอย่างสกุลเงินท้องถิ่น drop เพราะฉะนั้นเราต้องมาฟาร์มจุดนี้ให้ได้เร็วที่สุดหลังจากเราผ่านเขตหนึ่งมาแล้ว เราเข้าเขตสองมาเราต้องมาจุดนี้ก่อนเสมอนะครับ ประมาณนั้น โดยเราไม่จำเป็นว่าถ้าเกิดเรามาเขตสองแล้วเราต้องมาฟาร์มจุดที่มันมี drop เป็นสกุลเงินท้องถิ่นขั้นแรกก่อน ไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถโยกกลับไปฟาร์มเขตหนึ่งได้นะ เขตหนึ่งเรายังสามารถกดฟาร์มได้ปกตินะครับ โดยที่ข้อมูลในแต่ละพื้นที่เนี่ยเราก็กดดูได้นะ ส่วนตัวแนะนำยังไม่ต้องฟาร์มอะไรเยอะ เราฟาร์มแค่ว่าเราจะต้องไปปลดเขตถัดไปให้ได้นะครับ อ่ะ พูดถึงการปลดเขตถัดไปก็คือจากเขตหนึ่งไปเขตสองเนี่ยเราจะไปทันทีไม่ได้ เราจะต้องไปซื้อบัตรผ่านก่อน ซึ่งบัตรผ่านก็จะอยู่ในร้านค้า ในส่วนของบัตรผ่านเนี่ยในแต่ละเขตก็ใช้เหรียญต่างกันนะ อย่างเขตหนึ่งไปเขตสองเนี่ยเราก็จะใช้เหรียญทองฮิกิยาโกะนะครับในการแลก หนึ่งพัน เหรียญนะเพื่อแลกตั๋วนี้ที่ผมชี้ที่ผมจิ้มจิ้มนี้นะครับ ต่อมาเขตสองไปเขตสามเราต้องฟาร์มหอยสังเพื่อมาแลกตั๋วจากเขตสองไปเขตสามนะครับ สองพัน ชิ้นเลยนะ ก็แสดงว่าถ้าว่าเขตสองเนี่ยเราต้องไปหาด่านที่สามารถฟาร์มเศษหอยสังได้นะครับ เพื่อเอามาแลกตั๋วเพื่อข้ามไปเขตที่สามนั่นเองนะครับ สุดท้ายเขตที่สามที่จะไปเขตที่สี่เราก็ต้องหาจุดที่ฟาร์มม้วนคัมภีร์เพื่อที่จะฟาร์มในส่วนของเอ่อม้วนคัมภีร์ให้ครบ สองพัน มาซื้อตั๋วเพื่อเข้าเขตที่สี่ หลังจากเขตที่สี่เนี่ยเราก็จะไปฟาร์มตัวของสกุลเงินก่อน แล้วก็ทีนี้ก็อยู่ที่คุณและว่าคุณจะบริหารยังไง ว่าจะไปฟาร์มในส่วนของจุด แลกไอของกิจกรรมก่อนหรือว่าจะฟาร์มตัวสกุลเงินเพื่อไปปลดพื้นที่ให้ครบก่อนแล้วก็มาอัปเกรดแล้วก็ค่อยมาแลกของอะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวแนะนำอย่างหลังนะ โอเค มาพูดถึงจุดที่สำคัญกันบ้าง ในเขตที่สองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยจุดที่สำคัญคือจุดนี้ ที่ผมจิ้มจิ้มตรงนี้นะ อ่าจุดนี้จะ drop ในส่วนของสกุลเงินท้องถิ่น และเป็นจุด ที่ได้เยอะกว่าเขตแรกนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากพ้นเขตแรกมาเราก็มาสู้ ไอ้จุดตรงนี้เคลียร์แล้วก็จัดการให้เรียบร้อย ส่วนหอยสังที่พูดถึงเราจะต้องฟาร์มตรงไหน ผมแนะนำให้มาฟาร์มจุดนี้ จุดขวาสุดด้านบนนะครับ มันจะได้หอยสังถึงสิบแปดชิ้นแล้วก็ตัวม้วนคัมภีร์ เรายังไม่ได้ใช้ในเขตสองเราใช้เขตสามนะ ก็ถือว่าเป็นโบนัสไป พอหลังจากได้หอยสังครบปุ๊บเราผ่านเขตสองไปเขตสาม ทีนี้จุดในเขตสามเนี่ยเราก็ต้องไปหาจุดฟาร์มเหมือนเดิม ซึ่งจุดที่ฟาร์มตัวสกุลเงินท้องถิ่นของเขตสามก็คือจุดนี้นะครับจุดตรงกลาง นี่จะได้เยอะมากเป็นพิเศษเลย ได้ถึงสี่สิบห้า แต่ถ้าใส่ครบนี่ของผมยังค้างอยู่ ก็ได้ถึงห้าสิบสี่นะครับ ถือว่าเยอะมาก รวมแล้วก็เก้าสิบเก้าเลยนะเก้าสิบเก้าชิ้น ก็สามารถเปิดได้เกือบช่องหนึ่งเลยนะครับ ต่อไป ในส่วนของเขตสามเนี่ยเราต้องฟาร์มม้วนคัมภีร์ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะฟาร์ม ในจุดของบอสเลยหรือเปล่าเพราะของบอสมันจะได้คัมภีร์เยอะมากนะครับเยอะกว่าจุดอื่นๆและประหยัด เอ พี กับอีกกรณีหนึ่งคือคุณยอมลด ภาระ ส่วนหนึ่งนะครับ มาฟาร์มในส่วนของด่านรองลงมาก็จะได้แค่สิบห้า ก็แล้วแต่คุณนะครับว่าจะฟาร์มอันไหนเพราะว่าถ้าเกิดเป็นด่านบอสคุณจะต้องไปเคลียร์ลูกน้องของบอสให้หมดก่อนถึงจะเข้าไปสู้ได้ถูกไหม ทีนี้พอคุณเก็บครบทั้งหมดแล้ว คุณก็จะปลดเขตสี่ เขตสี่ของคุณก็มาฟาร์มจุดนี้ก่อนนะครับเพื่อเอาตัวสกุลเงินท้องถิ่น สกุลเงินท้องถิ่นตรงนี้เนี่ยก็จะได้เยอะถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองเลยนะถ้าเกิดโบนัสครบ ก็ พอฟาร์มเสร็จปุ๊บทีนี้มันก็จะมีจุดทั้งหมดห้าจุดให้คุณได้ฟาร์มกันในด่านนี้ อย่างแรกคือจุดตรงนี้ จุดด่านบอส ไล่จากซ้ายเลยนะจุดด่านบอสก็จะได้เป็นในส่วนของม้วนคัมภีร์ล้วนๆเลยหกสิบอัน ถ้าใส่ครบก็บวกอีกเจ็ดสิบสองนะครับ โนดถัดมาในแถวที่สองก็จะเป็นในส่วนของหอยสังนะครับ แล้วก็มา node ตรงกลางด้านล่าง ตรงกลางเลยนะ ด้านล่างก็จะได้เป็นเหรียญเฮกิยาโกะตรงนี้ แล้วก็อีกสอง node ด้านบนเอ่อบนขวา ก็จะได้เป็นทั้งสามอย่าง แต่ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันประมาณนั้นนะครับ อยู่ที่ว่าคุณต้องการจะฟาร์มอันไหน เพราะว่าสิ่งที่แตกต่างกันจริงๆ ก็คือวัตถุหลงยุค แล้วก็ตัวของบูปรินท์นะครับ เพราะถ้าถ้าเทียบของกิจกรรมทั้งหมดกับ Action Point ทุกด่านมีค่าเท่ากันหมด แค่ว่ามันจะกระจายไป อของกิจกรรมอันอื่นนะครับ อาจจะเป็นอย่างเดียว หกสิบ ชิ้น หรือว่ากระจาย สาม อย่างแบบคละๆกัน มันก็ครบ หกสิบ ชิ้นเหมือนกันนะครับเท่ากับว่ามันคุ้มทั้งหมด อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกฟาร์มแบบไหน หลังจากนั้นถ้าหากคุณเลือกที่จะไม่ฟาร์ม ก็แนะนำว่าให้เลือกที่จะฟาร์มในส่วนของสกุลเงินท้องถิ่นเพิ่มเพื่อมาปลดล็อกเกาะแบบผมปลดปลดล็อกพื้นที่นะ ตอนนี้เขตสี่ของผมก็เต็มแล้วก็ฟาร์มไปเยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากปลดล็อกเสร็จ สมมุติว่าผมปลดล็อกครบทั้งสี่เขตแล้ว อย่างต่อไปที่คุณควรทำก็คือการอัปเกรดพื้นที่นะครับที่ ที่เคยที่พูดไปนะครับที่ได้ของรางวัลเพิ่มขึ้น ก็ไล่ปลดทีละฐานเลยฐานใหญ่ๆตรงเนี้ยที่เราฟาร์ม ไอ้ฐานเล็กๆเราไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ฐานที่เป็นเกาะเล็กก็ด้วย ก็ประมาณนั้นนะครับ หลังจากเราอัปเกรดทั้งหมดเสร็จก็ เราก็ไม่มีอะไรที่ต้องใช้ตัวสกุลเงินท้องถิ่นแล้ว นอกจากการฟาร์มเพื่อไปซื้อตัวเศษชิซุโกะ ทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะใช้ Action Point ไปในทางไหน ระหว่างฟาร์มของกิจกรรมเพื่อแลกของก่อน แล้วค่อยมาฟาร์มเพื่อหาชิซุโกะเพิ่มเติมนะครับ เพื่อทำห้าดาว หรือจะฟาร์มเอาชิซุโกะก่อน แล้วค่อยไปหาตัวของกิจกรรมอื่นๆนะครับ ก็ประมาณนั้นสำหรับอีเวนต์รอบนี้ ส่วนด่าน challenge ก็เท่าที่ไปดูมาคือไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่ใช้ตัวสกุลเงินท้องถิ่นเนี่ยในการเข้าเล่น รู้สึกว่าจะมีหกด่าน แล้วก็แต่ละด่านก็มีระดับความยากที่แตกต่างกันนะครับ ต่อไปขอพูดถึงคำเตือนนะครับสำหรับคนเล่นใหม่ แบบหมายถึง ไอ ดี ใหม่เลยนะอ่าก็ในอีเวนต์เนี่ยก็ให้ดูดีๆนะครับว่าตัวด่านมันแนะนำที่เลเวลเท่าไหร่ ตรงนี้หลังจากตอนกดเข้าสู้เนี่ยส่วนมากแล้วทีมหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นทีมที่เลเวลต่ำนะครับ คือให้ผู้เล่นใหม่ได้เล่นผ่านได้นะ ส่วนเลเวลเอ่อส่วนเลเวลสูงๆเนี่ยก็จะอยู่ในทีมหมายเลขสองกับหมายเลขสามนะครับ มันจะอยู่ช่วง ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บางทีคุณอาจจะจัดเพลินอะไรเงี้ย คิดว่าด่านมันโอ๊ยด่านง่าย เพราะว่าเจอแต่ตัวลูกน้องกิกกี้อะไรพวกเนี้ยเลเวลต่ำๆ พอหลงไปกดเจอเลเวลสูงๆ แล้วคุณสู้ไม่ได้นี่ก็หยาบเลยนะอ่า มันก็จะเสียอาจจะอาจจะได้คืนแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันมันได้คืนครบหรือเปล่านะครับ แต่แนะนำว่าอย่าเสี่ยง อ่าก็ให้ดูดูให้ดีๆก่อนนะครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะ ถ้าใครไม่เข้าใจหรืออยากจะ ทำความเข้าใจเพิ่มเติมก็กดดูตัว ไอ ด้านซ้ายบนก็ได้นะครับตัวแนะนำการเล่นตรงนี้ นี่มันก็มีบอกชัดเจนว่าอัพเพื่ออะไรบ้างจัดการฐานเพื่ออะไรบ้าง มี buff การต่อสู้ buff รางวัลโบนัสนู่นนี่นั่น การช่วยเหลือเพื่อยึดครองและจัดการฐาน แล้วก็ตัวกล่องสมบัติอะไรนู่นนี่นั่นก็มีบอกหมดแล้ว วิธีการเดินที่ เหมาะสมที่สุดสำหรับผมก็บอกไปแล้วก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย